สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักเคารพทุกท่านค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมต้นกวักเงินนะคะ บางคนเรียกกวักเงินกวักทองนะคะ กวักเงินนะคะ เพราะว่าเขาเป็นใบออกขาวๆนะคะขาวๆเขียวๆเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าตากแดดก็จะใบออกเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูสีแดง แล้วก็ ดอกของเขานะคะก็เป็นออกมาเป็นเหมือนนกนะคะ เหมือนนกสีแดงนะคะ แล้วก็มีน้ำยางใสๆนะคะ น้ำยางใสๆนั้นก็จะมีรสหวานนะคะเพื่อนๆ รสหวานตอนเป็นเด็กก็จะเอามากินนะคะ น้ำหวานของ ดอกกวักเงินนะคะ กวักเงิน เรียกนกน้อยนำโชคนะคะ กวักเงินเป็นต้นไม้มงคลนะคะ ต้นไม้มงคลเสริมโชคเสริมลาภเพื่อนๆ สมัยก่อนก็เขาแผ่กระจายขยายออกเยอะนะคะเพื่อนๆ ออกเยอะๆแล้วก็ตัดทิ้งเพื่อนๆตัดทิ้งแล้วอีกมาสักประมาณต้นไม้บูมๆเนาะก็จะเห็นเขาขายอีกนะคะ ตอนนี้ก็ขายตามเพจต่างๆเพื่อนๆตามบ้านเราก็ขอกันไปปลูกนะคะ ขอสักต้นนะคะ กิ่งเดียวก็พอนะคะเพื่อนๆ กิ่งหนึ่งสองกิ่งนะคะ พอเขางามๆก็จะ เต็มรั้วบ้านเพื่อนๆเยอะมากๆนะคะ อันนี้ออกสีสวยมากๆนะเพื่อนๆสีชมพูอมแดงใบเขานะคะ สีขาวด้วย ยังไม่ออกดอกนะคะ นี่สวยงามมากๆค่ะ เอานำมาให้เพื่อนๆดูนะคะ กิ่งเดียวนะคะ เวลาเราชำนะคะ ชำตัดแล้วให้ยางสีขาวเขาออกหมดก่อนนะคะ แล้วค่อยชำประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงก็ได้นะคะ หรือว่าวันหนึ่งนะคะ ตอนเช้ามาค่อยชำนะคะ ตัดแล้วนะคะ ยางเขาก็จะล้างน้ำยางออกก่อนนะคะ นี่นะคะชำใส่กระถางเพื่อนๆจะสวยงามมากๆนะคะชำใส่กระถางแล้วก็ ออกดอกนะคะ ออกดอกเป็นสีแดง ใบเขาสวยนะคะ ถ้าตากแดดก็จะใบออกสีแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าอยู่ในร่มจะสีเขียวนะคะ สีแบบ ขอบจะไม่ออกสีแดงนะคะเพื่อนๆออกเขียวๆนะคะ อันนี้แดงเห็นไหม ออกสีแดงชมพูนะคะ ขอบใบเขาอันนี้ตากแดด 100% นะคะ 100% อยู่ใต้ต้นไม้นิดนึงนะคะ แต่ก็โดนแดดตอนบ่ายนะคะเพื่อนๆสวยงามใบใหญ่นะคะ ใบอวบน้ำปลูกเสริมโชคเสริมลาภนะคะ ต้นกวักเงินนะคะ เสริมโลกเสริมลาภเสริมโชคเสริมลาภนะคะ แก่ผู้ปลูกนะคะ แล้วก็เป็นต้นไม้อวบน้ำนะคะ ดูดฝุ่นนะคะเพื่อนๆดูดฝุ่นดูดไรฝุ่นนะคะ ที่จะเข้าบ้านนะคะ ปลูกต้นไม้เพื่อ <laughs> บังฝุ่นนะคะบังฝุ่นบังแดดบังลมนะคะ ดูดซับสารพิษสารเคมีนะคะเพื่อนๆดูดกลิ่นน้ำมันนะคะ กลิ่นน้ำมันแก๊สโซฮอล์นะคะ น้ำมันเบนซินเพื่อนๆนี่นะคะ น่าจะออกดอกสักประมาณอีกสัก 2-3 เดือนเป็นหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆหน้าหนาวไปถึงหน้าแล้งเพื่อนๆเขาจะออกดอกนะคะ กวักเงินนะคะบางคนก็เรียกกวักเงินกวักทองที่บ้านเราเรียกต้นอีก้อมนะคะสมัย <laughs> ต้นอีก้อมสมัยก่อนนะคะไม่มีชื่อเรียกเนาะตัดทิ้งนะคะเพื่อนๆตัดทิ้งปลูกเป็นแนวรั้วก็ได้นะคะแต่ตอนนี้ก็จะมีราคานะคะกระถางละ100 บาทนะคะ50 บาทนะคะทำเป็นต้นเล็กๆน่ารักนะคะ ชำไว้สักประมาณ ไม่ถึงเดือนนะคะรากเขาก็เกิดนะคะเพื่อนๆรากเขาออกมา ก็จะสามารถจะรดน้ำได้เต็มที่นะคะตอนที่เราชำใหม่ๆก็รดน้ำครั้งเดียวนะคะเพื่อนๆให้เขาออกดอกให้เขามีความชื้นหน่อยนะคะชื้นอบๆนะคะอบอบ อบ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 อ้าวๆนะคะอ้าวๆแล้วเขาก็จะออกรากเพื่อนๆออกรากไวนะคะก่อนอื่นก็ล้างน้ำก่อนให้ยางออกเนาะเขาเป็นยางขาวๆนะคะเพื่อนๆ ใบเขาเปราะๆแตกง่ายนะคะตอนเป็นเด็กก็จะเอามาเล่นนะคะเป็นเหมือนลูกโป่งนะคะเพราะว่าพอเราหักเปาะอย่างนี้แล้วก็จะดึงออกมาก็จะยืดเป็นเหมือนลูกโป่งนะคะลูกโป่ง ใบเขานะคะใบเปราะแตกง่ายนะคะมีน้ำยางสีขาวนะคะลำต้นก็มีน้ำยางสีขาวนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ สวยงามนำมาฝากนะคะ เป็นพันธุ์เดียวนะคะพันธุ์เดียวกัน เป็นชื่อเดียวกันชนิดเดียวกันมีหลายสายพันธุ์นะคะมีใบเขียวนะคะใบเขียวๆก็มีลายๆก็มีแล้วก็เป็นต้น นกน้อยนำโชคนะคะอยู่ใน ตระกูลเดียวกันเพื่อนๆนกน้อยนำโชคอันนี้ก็เรียกนกน้อยเหมือนกันนะคะแต่ดอกเขาเล็กนะคะออกมาก็จะเป็นดอกเล็กๆนะคะเพื่อนๆ ขจายพันธุ์โดยการชำกิ่งนะคะแล้วก็มีดอกมีเมล็ดออกมานะคะเพื่อนๆชำกิ่งได้ง่ายๆขุดเป็นรากนะคะรากเขาเป็นรากเป็นเง่านะคะ นำประโยชน์มาฝากเพื่อนๆนะคะนำต้นไม้มงคลมาฝากนะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีค่ะ